วันนี้นะครับในส่วนของทางหน่วยงานด้านความมั่นคงเองจะมีการหารือกันเพื่อที่จะกำหนดจุดครับเพื่อให้รถกระบะที่จะเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพนะครับของประชาชนทั่วไปเนี่ยไปลงทะเบียนเพื่อที่จะขอใบอนุญาตไว้สำหรับไปแสดงตามจุดตรวจต่างๆ เพื่อที่จะบอกถึงวัตถุประสงค์และจำนวนคนที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะครับขณะเดียวกันในส่วนของรัฐบาลเองก็ยังได้ย้ำครับว่ารถยนต์ทุกคันประชาชนทุกคนที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่มีการชุมนุมของคนเสื้อแดงนั้น ขอให้ถือบัตรประชาชนและเล่มทะเบียนรถเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นด้วยครับ นายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกซึ่งกำกับดูแลสื่อนะครับเปิดเผยว่าวันนี้จะเชิญผู้บริหารสื่อทั้งของรัฐและเอกชนมาหารือกันอีกครั้งถึงการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและรถยนต์ที่จะเข้าไปในพื้นที่ชุมนุมสามารถเข้าไปได้รัฐบาลไม่สกัดกั้นแต่ว่าต้องนำบัตรประชาชนและเล่มทะเบียนรถติดตัวไว้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันคนต่างด้าวและรถแปลกปลอมเข้ามาก่อความวุ่นวายนะครับส่วนรถบรรทุกเล็กหรือรถกระบะของประชาชนทั่วไปที่จะเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามาทำธุระในกรุงเทพจะให้ไปลงทะเบียนตามสถานที่ที่กำหนดเพื่อขอใบอนุญาตแล้วนำไปแสดงตามจุดตรวจต่างๆซึ่งวันนี้จะหารือเรื่องสถานที่ลงทะเบียนไว้ให้ชัดเจนและประกาศให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันและในวันพรุ่งนี้ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจเสร็จเรียบร้อยก็จะพาสื่อมวลชนไปดูแลการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ